ก้าวขาเข้าวงการบันเทิงตามรอยพี่สาวไปติดๆสำหรับกฤษ บุญยเลี้ยงน้องชายคนเดียวของสาวกระแต อาสยามซึ่งปัจจุบันหนุ่มกฤษเป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งสังกัดค่าย KTGROW Music เจ้าของเพลง มโหรีคีสะอื้น ขอวาบ คนไกลใจเจ็บ ว่าวคนเดียว และซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงทรงสมัย ที่กำลังมีกระแสแรงใน TikTok แต่ไม่วายหนุ่มกฤษกลับเจอกระแสบูลลี่ทั้งเรื่องของหน้าตา และน้ำหนักตัวบางคำก็รุนแรงถึงขั้นว่าเกาะพี่สาวดังไม่สมเป็นน้องกระแตเจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีแอบเสียใจอยู่บ้างแต่ก็จะขอตั้งใจทำงาน หวังให้ผลงานออกมาดีๆและดังไประดับต่างประเทศ ทั้งนี้หนุ่มกฤษยังรับคำท้าจากพี่สาวกระแตหากลดน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโล จะได้ออกซิงเกิลคู่กันกับพี่สาว เป็นเพลงดูโอคู่พี่น้องกระแตกฤษงานนี้หนุ่มกฤษจะสามารถกลับมาหุ่นดีได้หรือไม่เรามาลุ้น และเอาใจช่วยกันค่ะก้าวขาเข้าวงการบันเทิงตามรอยพี่สาวไปติดๆสำหรับกฤษ บุญยเลี้ยงน้องชายคนเดียวของสาวกระแต อาสยามซึ่งปัจจุบันหนุ่มกฤษเป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งสังกัดค่าย KTGROW Music เจ้าของเพลง มโหรีคีสะอื้น ขอวาบ คนไกลใจเจ็บ ว่าวคนเดียว และซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงทรงสมัย ที่กำลังมีกระแสแรงใน TikTok แต่ไม่วายหนุ่มกฤษกลับเจอกระแสบูลลี่ทั้งเรื่องของหน้าตา และน้ำหนักตัวบางคำก็รุนแรงถึงขั้นว่าเกาะพี่สาวดังไม่สมเป็นน้องกระแตเจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีแอบเสียใจอยู่บ้างแต่ก็จะขอตั้งใจทำงาน หวังให้ผลงานออกมาดีๆและดังไประดับต่างประเทศ ทั้งนี้หนุ่มกฤษยังรับคำท้าจากพี่สาวกระแตหากลดน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโล จะได้ออกซิงเกิลคู่กันกับพี่สาว เป็นเพลงดูโอคู่พี่น้องกระแตกฤษงานนี้หนุ่มกฤษจะสามารถกลับมาหุ่นดีได้หรือไม่เรามาลุ้น และเอาใจช่วยกันค่ะ